สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับ บ่าววาทีก็ถือว่าได้รับเกียรตินะครับผม แล้วก็ได้รับโอกาสนะครับ มาเยี่ยมฟาร์มต้นแบบในการเลี้ยงแล้วก็พัฒนาสายพันธุกรรมโดยแท้จริงนะครับ ถือว่าเป็นฟาร์มที่พัฒนาโดยแท้จริงนะครับ เพราะว่าฟาร์มนี้นะครับเป็นฟาร์มที่เลี้ยงงัวลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยนะครับ ก็เป็นทั้งงัวประกวด แล้วก็เป็นงัวแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก็เชิญชวนมาเยี่ยมมาชม มื้อนี้บ่าววาทีมาเยี่ยมงัวงามๆครับพี่น้อง จั่งที่เห็นอยู่ในคลิปครับพี่น้อง มีเป็นฝูงเลยนะครับ หลายท่านอยากจะเลี้ยงงัว อยากจะมีฝูงงัวเป็นความฝันของหลายๆท่านครับ มื้อนี้ผมถือว่าพามาเบิ่งฟาร์มต้นแบบนะครับ หลายท่านว่าขออยากจะเบิ่งฟาร์มที่เบิ่งแล้วเป็นต้นแบบให้พี่น้องเฮาได้พัฒนาได้ครับพี่น้อง ถือว่าอีกหนึ่งฟาร์มครับพี่น้อง อยากจะเชิญชวนมาชม เบิ่งกันให้จบคลิปนะครับพี่น้อง ไผอยากได้งัวไปเลี้ยงมื้อนี้ มาเบิ่งของดีงัวงามแล้วต้องมีเปิดราคาแน่นอนครับพี่น้อง เดี๋ยวทักทายกับคุณพ่อเจ้าของฟาร์มเพิ่นจักหน่อยครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำชื่อจักหน่อยนะพ่อ
ครับ ผมพ่อศักดิ์ อยู่บ้านหนองกลับ
ครับผม
ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม พ่อศักดิ์ครับพี่น้อง อยู่บ้านหนองกลับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตำบล
หนองใหญ่
หนองใหญ่นะครับผม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง มื้อนี้มาไกลนะครับ ไกลพอสมควรเลยนะครับ มาเยี่ยมคุณพ่อศักดิ์นะครับ เลี้ยงงัวอยู่จักตัวพ่อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มีอยู่ 18 ตัว
18 ตัวนะครับ เลี้ยงมาจักปีแล้วพ่อ เลี้ยงงัวลูกผสมงามๆจังซี่
นี่เข้าปีที่ 7
ปีที่ 7 นะครับ นับถ้วยแชมป์ได้จักถ้วยแล้วพ่อ
ประมาณ 20 กว่าแล้ว
ได้ 20 กว่าถ้วย เป็นลูกผสมป่ะพ่อ
ครับ นี่ก็ลูก
เป็นถ้วยงัวลูกผสมเด้อครับพี่น้องนะครับผม บ่แม่นเลือดร้อยนี่แหละครับ เลี้ยงลูกผสมก็ประกวดได้คือกันครับพี่น้อง ในสนามเพิ่นก็ประกวดลูกผสมคือกัน แล้วก็เป็นการเลี้ยงงัวแบบพัฒนาพันธุกรรมโดยแท้จริงนะครับ แม่ต้นน้ำเพิ่นถ้าไผเคยย้อนหลังเมื่อ 3 ถึง 4 ปีที่แล้ว ผมเคยมาช่วงแรกๆที่เพิ่นตั้งฟาร์มก็มีแม่บอกอยู่ประมาณ 7-8 แม่นะพ่อเนาะ
ครับ
ตอนนี้ขยายฝูง อันนี้บ่ได้นับกลุ่มที่แบ่งออกไปให้เกษตรกร ให้หมู่พวกเพื่อนฝูง ให้วงการเฮาได้ไปพัฒนาต่อนะครับผม ก็ราวๆ 18 โตนะ ถ้ารวมซุมแบ่งออกไปแล้วก็รวม 30 ขึ้นมีเนาะนะพ่อเนาะ
30 กว่า
30 กว่าพุ้นละครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดเป็นอาชีพได้แน่นอนนะครับ พ่อศักดิ์นะครับ ถือว่ามีคนรู้จักในวงการเฮานะครับ นะครับ ชื่อฟาร์มชื่อว่าไงก็พ่อ ถ้าฟังชื่อเดี๋ยวพี่น้องคุ้นชินเลย
ทวีพลฟาร์ม
ทวีพลฟาร์มครับพี่น้อง ในสนามประกวด ไผไปเดินสนามประกวดเห็นงัวเพิ่นแน่นอน เด่นตอนนั้นคือกระแสลูกล็อกสตาร์ 625 ครับพี่น้องนะครับผม เอากวาดรางวัลมาหลายสนามนะครับ มื้อนี้คุณพ่อว่าสิพาเยี่ยมชมแต่ละโต โตใดเปิดคุณพ่อเพิ่นว่าก็สิเว้าสู่ฟังเลยครับพี่น้องนะครับ ต้นคลิปคุณพ่อศักดิ์ฝากเบอร์โทรไปจักหน่อยนะพ่อ
080
ครับผม
160 9139
ครับผม เอาเบอร์โทรเบอร์นี้ แอดไลน์เบอร์นี้บ่พ่อ
ครับ
เอาเบอร์นี้นะพ่อเนาะ แอดไลน์นะครับ เฟซบุ๊กพ่อชื่อว่าไงพ่อ
เฟซบุ๊ สมศักดิ์สายวัน
สมศักดิ์สายวันครับพี่น้องนะครับผมกับเฟซลูกชายเพิ่นก็มีแล้วผมขึ้นให้ทั้งสองช่องทางแล้วพี่น้อง ไปคุยไปทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ให้พ่อพาเบิ่งแต่ละโตกันเลยนะครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งพันธุกรรมแต่ละโตนะครับผม มาเบิ่งสาวน้อยตัวแรกก่อน อยู่ในกล้องตอนนี้ละ คุณพ่อเพิ่นว่าอยากจะเอาผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นเอามาอวดพี่อวดน้องเฮาให้ได้ชมในกันว่าการพัฒนาพันธุกรรมลูกผสมก็สามารถพัฒนาให้ได้งามขนาดนี้ บ่อนว่ามีแต่เลือดร้อยครับพี่น้องนะครับ ลูกผสมก็งามคือกัน สาวน้อยตัวนี้ชื่อว่าไงครับคุณพ่อ
ชื่อว่าน้องป๊อปปี้
น้องป๊อปปี้นะครับผม F2 เป็นลูกของ
ลูดอ
ลูดอ 851 ครับพี่น้อง ใบเพดิกรีอยู่นำบ่าวาทีนี่แหละนะครับผม นี่ครับ F2 ลูดอ 851 จักเดือนละพ่ออายุเพิ่น
10 เดือน
10 เดือนนะครับ อายุ 10 เดือนนี่แหละครับ ลูดอ 851 สำหรับผู้เลี้ยงมักส่วนใดครับตัวนี้ มักหม่องใดมันแม่นี่
มักมันสมูทและความลึกครับ
ลำโตสมูทดี แล้วก็มีความลึกความหนาเนาะพ่อเนาะ
ความหนา
นะครับผมเบิ่งโดยสายตาตอนนี้ในเกรดงัวน้อยล่ะพี่น้อง งัวน้อยรุ่นหย่านมนี่ก็ถือว่าโครงสร้างมาดีเนาะพ่อเนาะ นะครับผม นี่ครับ แม่เพิ่นสูง 150 บวกนะครับ
155 นี่แม่มัน
155 นะพ่อ นี่ครับพี่น้อง แม่เพิ่นกินหญ้าอยู่ทักกันไปนั่นพี่น้อง นั่นแม่เพิ่นนะครับผม ก็เป็น F2 นะครับ ตัวนี้
สอง แม่มัน
ครับผม สวยๆเลย ฝึกยังพ่อนี่ ได้ซ้ำนี่ พ่อฝึกเองหรือว่า
ฝึกเอง
อันนี้คุณพ่อเพิ่นว่าฝึกเองนะพี่น้อง ผมให้เบิ่งรอบๆโตครับตัวนี้ นี่ครับ เลี้ยงอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ฝึกเองได้ครับพี่น้อง หลายท่านก็มีความกังวลว่าอยากเฮ็ดงัวประกวด จำเป็นบ่จะต้องส่งเข้าโรงเรียน จำเป็นบ่พ่อ
บ่จำเป็นหรอกครับ
ฝึกก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับ ฝึกเอาเองก็ได้ ผมจูงอ้อมสระผมนี่แหละ
นี่ครับ อยู่นำเพิ่นนี่ครับ วิธีควบคุมนะครับผม อันนี้คุณพ่อเพิ่นกระจูงอ้อมสระฝึกทุกมื้อ ไปลงสนามประกวดก็ฝึกกันเองนี่แหละ
ฝึกกันเองครับ
เอาครับ คุณแม่เพิ่นอยู่กันสองคน
เขาสอง
ครับ คันพี่น้องมักนำตัวนี้คุณพ่ออยากได้หลายปานใดพ่อ
อันนี้เปิดไป 85 ครับ
85 ครับ ลูกลูดอ 851 นะครับพี่น้อง 80,000 กับอีก 5,000 ครับ อันนี้คือราคางัวลูกผสม F2 เกิดจากในคอกในฟาร์มบีดเองนะครับผม พี่น้องมาจับมาบายมาเบิ่งฮอดคอกก็ได้ ไผอยากเริ่มเลี้ยงมาศึกษา มาเรียนรู้นำคุณพ่อเพิ่นก็ได้นะครับ มือใหม่ทุกคนยินดีให้คำแนะนำเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่ครับ เปิดมาตัวแรกกับฟังราคากันเลยนะครับ สำหรับสไตล์บ่าวาทีมาฮอดแล้ว คันมักนำบ่มีราคา ผู้เบิ่งแล้วก็ได้แต่เบิ่งครับพี่น้อง แต่คันมีราคาก็อย่างน้อยก็ฮู้ ได้ถามกระเป๋าเจ้าของว่าพร้อมหรือบ่พร้อมที่สิเริ่มเลี้ยงนะครับ พันธุกรรมดีๆ นะครับผม คุณค่ามีในโตงัวทุกโตครับพี่น้องนะครับ เอา เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับ เบิ่งสาวน้อยไปแล้ว เดี๋ยวยางไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับผม เอาครับผม มาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับ ผมก็ถือว่าผู้อยากได้งัวท้อง คุณพ่อว่ามื้อนี้มีงัวท้องหนึ่งโตนะครับ ให้เกษตรกรเฮาได้เบิ่งนำกันนะครับ แม่ท้องนะครับของคุณพ่อนะครับ ที่ย่างอยู่นี่ก็งัวเกรดประกวดเด้อพี่น้องนะครับ เป็นลูกล็อกสตาร์ 625 นะครับ สวยๆเลยนี่ครับ หลายท่านว่านะครับ คุณพ่อเพิ่นงัวประกวดเพิ่นบีดได้แบบใด อันนี้ลูกผสม F2 นะครับ ตัวนี้ F2 หลายท่านเลี้ยงงัว F2 นะครับ เบิ้งนี่ครับ F2 งามนะครับ โครงสร้างดีนะครับ ถึงได้นะครับ กวาดรางวัลมาหลายสนามนะครับ สมกับเพิ่นว่าได้ 20 กว่าถ้วยแล้วครับพี่น้องนะครับ เอานะครับ ตัวท้องเพิ่นว่าไผหาแม่บอกนะครับ ตัวนี้มีลูกเพิ่นบ่ครับ ตัวนี้พ่อ มีลูกเพิ่นตัวไหน ลูก KF31 ตัวใหญ่พุ่นล่ะพี่น้องนะครับผม โอ้ย ครับพี่น้องนะครับ เบิ้งครับ ตัวนี้ก็ลูกล็อกสตาร์นะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ก็ลูกล็อกสตาร์ เอา ตัวนี้ได้จักถ้วยแล้วพ่อ
ตัวนี้แกรนด์แชมป์สองสนามแล้วนี่
แกรนด์แชมป์มาสองสนามนะพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับ แกรนด์แชมป์มาสองสนามแล้วครับพี่น้อง ได้สองสนาม ก็ถือว่าเป็นแม่บอกในคอกในฟาร์มเพิ่น ท้องไปพ่อตัวนี้ ทับไป
ท้องแล้วครับ ท้องแล้ว
ท้องก็พ่อได้ไปพ่อ 277/1 เอา นี่ครับ แยกเพศไทยครับพี่น้องนะครับ ใส่แยกเพศไทยนะครับ อันนี้ท้องเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกล็อกสตาร์ 625 เอา นี่แหละครับ
แม่นี่แหละ
แม่นี่เพิ่นว่าคันไผอยากได้งัวท้องนะคุณพ่อแบ่งไปเลี้ยงนะครับ ท้องจักเดือนแล้วพ่อแม่นี่
ท้อง 7 เดือนแล้วครับ
ท้อง 7 เดือนพี่น้องเบิ้งนะครับ ตัวนี้ท้อง 7 เดือน ลูกที่ใดคาท้องพ่อ
ลูกที่สามครับ
ลูกสามคาท้องครับตัวนี้ เอา ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องครับพี่น้อง ท้องพ่อใดอยู่บัดนี้
บัตเตอร์บีน
บัตเตอร์บีนนะครับผม 366 นะครับ เยี่ยมเชื่อ แยกเพศนอกเนาะ
บ่ได้แยกครับ
เอาไปร่วมเพศนะครับผม นี่ครับ ร้อยเท่าไรส่วนสูงพ่อ
155
155 ไผอยากได้งัวทอง ตัวนี้เป็น F1 นะพ่อเนาะ
ครับ
F1 นะครับผม
ลูกสาวเขา
เอา ลูกสาว KF31 ตัวไหนพ่อ ลูกสาว
นั่นติดแม่มันนี่
ตัวใหญ่ๆนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ลูกสาวเพิ่น แต่ว่าน้องเพิ่นน่าจะแบ่งไปแล้วเนาะ นะครับ
แบ่งออกไปแล้ว
น้องแบ่งออกไปแล้ว เหลือแต่เอื้อยนะครับผม เอา หลายปานใดพ่อตัวนี้คันมักนำ
อันนี้เปิดไว้ 125,000 บาท
125,000 บาท ท้องกับบัตเตอร์บีนรวมเพศนะครับผม ประกันท้องให้กี่เดือนนะพ่อ
7 เดือนนะครับ
7 เข้า 8 เดือน
7 เดือนที่เข้า 8 เดือนนะครับ
หลานสาว
อีกเดือนกว่าๆนะครับพี่น้อง ตัวนี้คือหลานสาวเพิ่นเนาะ
แม่น ตระกูลมัน
นะครับ หลานสาวเด้อพี่น้อง หลานสาวของตัวที่เปิดเมื่อกี้แหละครับพี่น้อง ลูกพ่อได้ตัวนี้
ล็อกสตาร์ 625
อันนี้ลูกสาวล็อกสตาร์ 625 ครับ
กอเพิ่นนะครับ
ครับ หาน้ำเชื้อบ่ได้เป็นง่ายๆนะครับ ล็อกสตาร์นะครับผม แยกเพศตัวนี้ก็ถือว่าแพงเติบ รวมเพศก็นำเข้ามาล็อตล่าสุดนี่ก็ถือว่าหลักหลายพันครับพี่น้อง เฉียดๆใกล้ๆหมื่นพุ้นละนะครับ 6-7 พันขึ้นไป นี่ก็สาวน้อย กี่เดือนแล้วพ่อ ใหญ่ๆยังสิจักเดือนแล้วพ่อ
อันนี้มัน 14 เดือน
14 เดือนพี่น้อง ใหญ่หนานะครับ เอาหลายท่านถามว่างัวอยู่คอกพ่อนี่อัดหัวอาหารบ่
บ่ได้อัดดอกครับ
เลี้ยงหญ้าเนาะพ่อ
เลี้ยงหญ้าหลายๆ
หญ้าจักไร่พ่อ ปล่อยงัวอยู่นี่ 18 ตัว
แต่บริเวณเลี้ยงนี่มันมีอยู่ 14 ไร่ แต่แปลงหญ้ามันมีอยู่ 6 ไร่
เป็นพันธุ์ใดพ่อเลี้ยง ปลูกหญ้า
แพงโกลา
แพงโกลาครับพี่น้อง นี่งัวกินแพงโกลานะครับผม เอา พันธุกรรมก็สำคัญ งัวสิอ้วนสิใหญ่ พันธุกรรมก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อาหารก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ประกอบกันจังสิเป็นงัวงามปานนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอา พ่อคัดแม่บอกแม่พันธุ์มา ถ้าย้อนหลังไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ก็ถือว่าคัด F1 F2 มาล้วนๆเลยเนาะพ่อเนาะ เป็นลูกผสม
ครับ
แล้วก็มาหาน้ำเชื้อพัฒนาเอานะครับ เอา มีตัวใดพ่ออยากให้ชมอีกพ่อบาดนี้นะครับ มีตัวเปิดอีกวะ ให้พี่น้องเขาอยากแบ่ง
แม่ลูก
เป็นแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ เอา แม่ลูกผู้หรือแม่ลูกตัวเมียพ่อ
ลูกตัวผู้
แม่ลูกตัวผู้นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่แม่กับลูกเขาไปหากันก่อนครับพี่น้องนะครับ นี่งัวหลายตัว <laughs> งัวฝูงกับประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นี่บรรยากาศยังมืดครึมๆจักหน่อยครับพี่น้อง ครับผมมาเบิ่งอีกคู่หนึ่งเพิ่นว่าสิแบ่งไผหาผู้อนาคตพ่อพันธุ์ เอาไว้ถ่าคุ้มฝูงครับพี่น้อง หนุ่มหล่ออยู่กับแม่เพิ่น แม่เป็น F2 เนาะ
F2
นะครับ ลูกชายได้จักเดือนแล้วพ่อ
3 เดือนแล้ว
ลูกชายได้ 3 เดือนนะครับ ไปเบิ่ง
แล้ว
3 เดือน ลูกพ่อได้ละพ่อนี่
ครับ
แม็กซิมัมครับพี่น้อง สายแม็กซิมัสโลโจ เอานะครับ นี่ครับ แม็กซิมัมพ่อพันธุ์นะครับ น่าจะมาจากลุงเจริญฟาร์มนะ ผมจำบ่ผิดนะครับผม เจ้าแม็กซิมัม แม่เพิ่นเป็นสายใดครับ
แม่เป็น SK466
แม่เป็น SK466 อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งใบเพชรก่อนพี่น้องนะครับ แม่เป็น SK466 ด้วยครับพี่น้อง อันนี้ลูกชายแม็กซิมัม เป็นลูกของแม็กซิมัสโลโจนะครับ อายุกี่เดือนนะพ่อ
3 เดือน
3 เดือน แม่เขาทับไปพ่อ
ผสมแล้ว
แม่
แต่บ่ทัน
มาตรวจท้อง
ผ่านรอบ
บ่ทันผ่านรอบ
ผ่านรอบ ใส่พ่อได้ไหมครับ
ยังบ่ทันผ่านรอบ วันที่ 17 นี่ใส่เลดกัน
ใส่เลดกันแยกเพศบ่ครับ
แยกเพศ
แยกเพศ
ใส่เลดกันแยกเพศแม่เพิ่นนะครับ วันที่ 10 เท่าไหร่ครับ
17
17 ผ่านรอบแรก
ครับผม
17 นี้ผ่านรอบแรกนะครับ เป็นลูกตัวที่ไหนล่ะครับ หนุ่มน้อยตัวนี้
ไอ้นี่ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองนะครับผม เอา มันเห็ดเขาเนาะพ่อเนาะ
ยัง ยัง
ยังมาเห็ดเขานะครับ ตัวนี้ นี่ครับ โครงสร้างใหญ่เนาะ กระดูกกระเดี่ยว ขนาดว่าสายแม็กซิมัสโลโจก็เป็นนะครับ แม็กซิมัสโลโจนี่ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์เบอร์ แทบจะเบอร์ต้นนะครับ ของโลกเลยนะครับ ลูกชายเพิ่นกับเจ้าแม็กซิมัมก็เป็นพ่อพันธุ์ที่เกิดในไทยนี่แหละพี่น้อง ก็ถือว่าไปสายพันธุกรรมดี น้ำเชื้อรีดในไทยก็ถือว่านะครับ โครงสร้างเนื้อหนังนะครับ มาทั้งพ่อทั้งปู่หลายเลยนะครับ หนุ่มน้อยตัวนี้ ไผหาอนาคตไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ หนาๆ ลึกๆ กระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างใหญ่ๆ นะครับ ผมเบิ่งรูปร่างโครงสร้างแล้วมาดีนะครับ อกใหญ่ไหล่กว้างนะครับ มีความลึกนะครับ แล้วก็นะครับ ปลายหุ้มก็สีดำเนาะ
ครับ
ไข่ดำสองใบ นะครับ องศาชีดก็ดีครับพี่น้องครับ องศาชีดก็ดี หัวหางดามลึกนะครับ เอาคู่นี้ยกเปิดแบบยกแม่ลูกแล้วพ่อเนาะ
ครับ
หลายปานใดละพ่อ มองเปิดไว้
ไอ้นี่ไปลุ้นท้องเอาเนาะครับเนาะ เปิดไว้ 145,000 บาท
140,000 กับ 5,000 บาทนะพ่อเนาะ
ไปลุ้นตัวที่สามใน
เอาซื้อสองเอาไปลุ้นสามนะครับ แม่ใส่แยกเพศไว้ให้เรียบร้อย
ครับ
กับเจ้าเรดกันนะครับ พันธุกรรมสโมกกิ้งกัน 109/7 อันนี้คือพี่สาวของหนุ่มน้อยตัวนี้เนาะ นี่ครับพี่สาวเพิ่นนะครับ เป็นลูกตัวไหนครับพี่สาว
ล็อกสตาร์ 625
ล็อกสตาร์ 625 พี่น้อง อันนี้คือพี่สาวหนุ่มน้อยนะครับ ลูกแม็กซิมัมเด้อครับพี่น้อง อันนี้พี่สาวนะครับ อันนั้นก็น้องชายนะครับ นี่ครับพี่กับน้อง ถือว่าแม่นี่ให้ลูกดีเนาะ
ผสมเรดกัน 109/7 นอนว่าเป็นสโมกกิ้งกันคือกัน
เอานะครับผม
แต่ว่าสิได้ส่งนี่
<laughs> แม่เพิ่นนะครับ ตอนนี้ใส่เรดกัน ซึ่งเป็นสายพันธุกรรมสโมกคือกัน ล็อกสตาร์ก็เป็นลูกสโมกกิ้งกัน 109/7
แม่นครับ
เพิ่นเห็นพี่สาวออกมาดีแล้ว รอบนี้เพิ่นใส่นะครับ สายสโมกเจ้าเรดกันไว้ให้ครับพี่น้อง แยกเพศพร้อมนะครับ เอาไปลุ้นเอานะครับผม
ผมว่าติดเด้
นี่ครับ
ผมว่าติด
ซื้อสองลุ้นสาม
เขาก็หายหมด
นะครับ ใครสนใจก็ทักทายคุณพ่อมาได้ เบอร์โทรผมขึ้นให้นะครับ ย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับพ่อ แม่กับลูก
145,000 บาท
140,000 กับอีก 5,000 บาทครับ หนึ่งหนุ่มน้อย
ครับ
อายุจักเดือนก็พ่อ
3 เดือนแล้ว
3 เดือนกับแม่เพิ่นกินหญ้าทางพุ่นครับพี่น้อง ใส่นะครับ เรดกันแยกเพศนะครับ วันที่ 17 นี่ผ่านรอบแรกนะครับ ซื้อสองเอาไปลุ้นสามเอา
ไปลุ้น
เบิ่งผลงานนะครับ นี่คือโตพี่สาวเด้อพี่น้อง ลูกล็อกสตาร์ 625 นะครับ รอบนี้เพิ่นว่าอยากได้สายสโมก เพราะว่าใส่กับสโมกแล้วแมทกับแม่เพิ่นก็เลยใส่ให้เลยพี่น้อง นี่ครับพี่สาวล็อกสตาร์ 625 พี่น้องเบิ่ง อู้ ครับพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ กวาดมาหลายรางวัลนะครับ
หลายถ้วยแล้ว
เอา มีอีกบ่พ่อ บัดนี้ย่างไปเบิ่งจักหน่อยนะพ่อ เอาให้คุณพ่อพาย่างไปเบิ่งอีกจักสองสามตัวเด่นๆ พันธุกรรมของคุณพ่อเพิ่นนะครับ เอา เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกันครับผม เลย เอาครับผม เมื่อกี้ก็เบิ่งไปหลายตัวแล้วครับ บัดพี่น้องเห็นแม่สาวตัวแรกแล้วว่าอยากเบิ่งพี่สาวเพิ่นนะครับผม ตัวนี้เป็นพี่สาวของลูดอฟ 851 นะครับพี่น้อง แม่ที่แรกตั้งแต่ต้นคลิป ตัวนี้ก็เป็น F2 นะครับ เป็นลูกสาวของพ่อ
ล็อกสตาร์
ล็อกสตาร์ 625 ครับพี่น้อง กองอยู่นี่เบิดเลยครับพี่น้อง ลูกล็อกสตาร์ 625 นะครับ เกรดประกวดนะครับผม กวาดรางวัลมาจักถ้วยแล้วพ่อแม่นี่
สามสี่ถ้วยแล้วแหละ
สามถ้วยถึงสี่ถ้วยนะครับ ในเกรดลูกผสม F2 ด้วยครับพี่น้อง พี่สาวของลูดอฟ 851 หลายท่านกำลังตัดสินใจอยู่ว่านะครับ โครงสร้างมันสิมาขนาดใดนะครับ ผมว่าต้องบ่แพ้เอื้อยแน่นอนครับพี่น้อง บ่แพ้พี่สาวแน่นอน ตัวนี้ท้องไปพ่อ
ท้องแล้วครับ
รอบเหมือนมารอบผ่านรอบนี่แหละ
รอผ่านรอบนะครับ ใส่ตัวใดไปครับบัดนี้
ตัวเดิมครับ TS 277/1
TS 277/1 สายใดครับ
เฮดพลวิตเป็นงัวเฒ่าครับ
อ๋อ เป็นงัวเฒ่านะครับผม
ครับ
อันนี้เพิ่นใส่งัวเฒ่านะครับ บีดโครงสร้างใหญ่เลยเนาะ
บีดยาว
บีดยาว
ดี
กับกระดูกเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ลูกผสมกระบีดได้ครับพี่น้องนะครับ มีอยู่คอกอยู่ฟาร์มหลายท่านก็ตัดพ้อกับเจ้าของว่าเลี้ยงลูกผสมเฮ็ดได้สิงามได้คือเพิ่นนะครับ พ่อเลี้ยงแรกๆ แต่ 3-4 ปีแรกพี่น้องก็ได้เห็นว่าแม่บอกมา เพิ่นก็อาศัยว่าหาพ่อดีๆมาปรับ จังตัวนี้เนื้อมาเต็มนะครับ เพิ่นก็เลยต้องเพิ่มข้อขาเนาะ
ข้อขาความยาว
ข้อขาแล้วก็ความยาว
ก็สูงขึ้นอีกหน่อยนึง
ของเนื้อสันนะครับเนาะ นี่ครับของสันเหรอครับพี่น้อง เบิ่ง นี่ครับ อันนี้งัวฝึกเองที่คอกที่ฟาร์มด้วยครับพี่น้องนะครับ ผมฝึกเองจูงเองนะครับ คุณพ่อเพิ่นก็เรียนรู้นะครับ แล้วก็ฝึกในการจูงบ่อยๆนะครับ ผมซ้ำๆหลายๆรอบเพิ่นก็จะคุ้นชินกับเฮาเองครับพี่น้องนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นแผลแล่นชนไม้ตั้งแต่น้อยๆครับนะครับ ตั้งแต่น้อยๆครับ แพงชนไม้เป็นแผลนะครับ ผม
ว่าได้สิว่างามส่ำนี้
นี่ครับผม มาดีเลยครับพี่น้องนะครับ ก็ไปกวาดมาสามสี่รางวัลคุณพ่อเพิ่นว่า อันนี้ก็โตเด่นๆให้ชมครับพี่น้อง สายล็อกสตาร์ 625 นะครับ อันนั้นก็ล็อกสตาร์คือกันนะครับ แต่ละโตงัวประกวดอยู่นี่เพิ่นก็ถือว่าเป็นความสุขของคนเลี้ยงงัวล่ะพี่น้อง มีงัวงามก็เอาเข้าประกวด แม่บอกแม่พันธุ์นะครับ ออกลูกออกเต้ามา ไผอยากแบ่งพันธุกรรมดีๆก็ติดต่อคุณพ่อมาได้ มาเยี่ยมมาชมคอกคุณพ่อก็มีให้ชมหลายโตครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็พาเบิ่งตัวที่เพิ่นอยากจะเปิดนะครับผม นี่ครับล็อกสตาร์ ในคอกพ่อมีจักโตพ่อ ลูกล็อกสตาร์ทั้งเบิดตอนนี้
หกโตครับ
หกโตนะครับ
ล็อกสตาร์มีอยู่หก
เคยแบ่งล็อกสตาร์ออกจากคอกไปบ่
ยัง ยังครับ
แบ่งแต่ตัวผู้เนาะ
แบ่งแต่ตัวผู้
แต่ว่าตัวแม่เก็บไว้
เก็บไว้
นี่คือเป็นเจนต่อไปนะครับ ก็คือรุ่นต่อไปที่คุณพ่อจะเอามาถ่ายออกเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับผม จากรุ่นของแม่ของยายเพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับ ก็คือเปลี่ยนนี่แหละครับ ผู้เลี้ยงก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ เอากลุ่มที่ย่างอยู่นี่ก็แม่นเบิดนะครับผม ก็เป็นแม่บอกทั้งเบิดเลยนะครับ ติดท้องกันเกือบเบิดแล้ว เอาสนใจงัวท้องนะครับ เบอร์ 02 นะครับ PLO 02 ท้องเรียบร้อย 7 เดือนกว่าๆ เอาไปลุ้น กินน่องเอาไปลุ้นนะครับผม เอานะครับผม นี่ครับ ผู้สนใจนะครับ เอานะครับ 100,000 ก็อยู่เท่าไหร่ก็พ่อ
125,000 บาท
125,000 บาท ราคานี่ผู้ขายเปิดเอง ลดราคาได้อีกหลายนะพี่น้องนะครับ
คุยกันได้ครับ
เอา เว้าไปมาฮอดฟาร์ม อาจจะบ่แม่นราคานี้หรอกพี่น้อง อาจจะได้ราคาถูกกว่านี้นะครับ มาฮอดมาถึง มาพูดมาคุยมาเห็นมานั่งคุยกันแล้วนะครับ เว้าถืกใจถืกคอ อาจจะได้ของดีกลับบ้านไปเลี้ยงล่ะพี่น้อง บ่ต้องกังวลนะครับ เบอร์โทรพ่อได้พ่อ เบอร์ใดก็ครับ
080 160 9139
ครับผม ทวีพลฟาร์มเนาะครับเนาะ
ทวีพลฟาร์ม
ทวีพลฟาร์มอยู่บ้าน
บ้านหนองกลับ
ครับผม
ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม เอานะครับ มาง่ายปักหมุดมา
ครับ
ฮอดฟาร์มเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ มาฮอดใกล้ฟาร์มก็โทรหาคุณพ่อ คันมาบ่ถืกเดี๋ยวพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับปากซอยก็ได้ครับพี่น้องบ่ต้องกังวล
ครับ
อยากเบิ่งงัวงามอีกหนึ่งฟาร์มฝากไว้ครับพี่น้อง พามาเบิ่งนี่แหละครับ ความสุข นั่งเบิ่งงัวงามๆ ไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ก็มีความสุขแล้วคุณพ่อเพิ่นว่า นี่ครับ ยิ่งเอาเข้าสนามประกวดไปพ้อหมู่พ้อพวก งัวเฮาได้รางวัลนะครับ กวาดแชมป์มาเฮาก็มีความสุขเป็นกำลังใจนะครับ ในการเลี้ยงงัวนะครับ วงการงัวเฮาก็ถือว่าช่วงนี้ก็เริ่มกระเตื้องอีกแล้วครับพี่น้อง กระเตื้องขึ้นมา ผู้เลี้ยงนะครับ แล้วก็ทางภาคส่วนกลางเพิ่นก็ซอยเอื้อให้เฮาได้นะครับผม เลี้ยงงัวแบบมีความหวังนะครับ สามารถแบ่งออกได้นะครับ เฮาไปซื้องัวอเมริกานะครับ ลองให้ประเทศทางอื่นมาซื้องัวจากไทยเบิ่งครับพี่น้อง บ่ได้ต่างกันแน่นอน ขอให้เฮามีพันธุกรรมดีๆ ไว้สู้กับเพิ่นครับพี่น้องนะครับ ก็ฝากไว้พันธุกรรมดีๆ จากทวีพลฟาร์มนะครับผม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องที่ติดตามนะครับ สนใจอยากได้งัวนำเพิ่น มื้อนี้เพิ่นก็แบ่งให้ ตัวใดอยากเปิดเพิ่นก็เปิดให้ฟังนะครับ ตัวเพิ่นบ่เปิด หามาเยี่ยมมาชมขอฮอดฟาร์ม คันมักอีหลี
บ่แน่ครับ บ่แน่
มาหลังไมค์เลยก็ได้ครับพี่น้อง หลังไมค์มาเลย เห็นบ่าวว่าที่ถ่ายจังตัวสองตัวยืนเรียงกันนี่พี่น้องนะครับ มามัดไปสองตัวเลยก็ได้ ว่าแต่มาพูดมาคุยมักนำเพิ่นอีหลีนะครับ คนเลี้ยงงัวเฮาแบ่งกันไปเลี้ยงได้ เพราะว่าอยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่เพิ่นก็เริ่มจากการไปหาแบ่งมาจากผู้อื่นคือกันนะครับ จั่งได้มาขนาดนี้ ผู้อยากจะเลี้ยงก็ลองเรียนรู้เบิ่งครับพี่น้อง บ่ยากในการเลี้ยงงัว ขอให้เฮามีใจในการรักงัวเนาะพ่อเนาะ แม่น รักในการเลี้ยงวัวนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อศักดิ์นะครับ ขอบคุณทีมงานทวีพลฟาร์มนะครับพี่น้อง งัวดี กลางทุ่งนาบรรยากาศดีๆ ครับพี่น้อง มาเบิ่งมาเรียนรู้วิถีพอเพียงนะครับ ขอให้เฮาอยู่แบบพอเพียง เลี้ยงงัวก็เลี้ยงแบบพอเพียงได้คือกันครับพี่น้อง งัวงามบ่จำเป็นต้องอัดอาหาร เพิ่นว่าอยู่นี่เพิ่นก็ปล่อยทุ่งนาอย่างเดียว ผมไปย่างเบิ่งแล้วนะครับผม บรรยากาศของเพิ่นปลูกหญ้าไว้ให้งัวกิน แล้วก็ปล่อยแปลงครับ ทั้งเพิ่น งัวเพิ่นแต่ละโต โตมีขุมก็มี แม่บอกนี่บ่ใส่ขุมเนาะพ่อเนาะ กลุ่มนี้ใส่ขุมไว้ก็เพราะว่าเพิ่นสิฝึกนะครับ ไว้ถ่า
ก็ต้องใส่ขุม
ใส่ขุมฝึกไว้ถ่าเดินสนามประกวด
ผมต้องเอาผูกโยง
ครับผม
ต้องเอามาโยงมาหยัง
นะครับ เบอร์โทรคุณพ่อผมขึ้นให้แล้วเด้อครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ของดีมีคุณภาพ งัวดีงัวงามจากช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับผม เอาจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ